ก็เป็นซิงเกิลที่ผมทำกับโจทศกัณฐ์เนี่ยนะครับ
ครับผม
ก็ชื่อว่า
ชาติหน้าเอาใหม่ครับ
ชาติหน้าเอาใหม่
ใช่ครับชาติหน้าเอาใหม่
ไอ้เหี้ยแม่เขียนว่าชาติหน้าเอาอีกวะ
เอาใหม่เอาใหม่
อ๋อเอาใหม่
เอาใหม่เอาใหม่
ชาติหน้าเอาใหม่ชาตินี้ไม่โอเคไม่เป็นไรชาติหน้าเอาใหม่แล้วกันครับ โจทศกัณฐ์ อุ้ยบุตรเดอะแบล็ค พอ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 พร้อมบวกใครสะดวกก็เข้ามาบอกเลยไม่ธรรมดามีแต่ลิฟต์ที่เอากูลง
ชาตินี้ไม่หล่อช่างแม่งไม่เป็นไรชาตินี้ไม่รวยชาติหน้าค่อยเอาใหม่ชาตินี้ชอบเธอแต่เธอไม่สนใจชาตินี้ช่างแม่งชาติหน้าค่อยเอาใหม่ ก็แปลว่าเกิดมาไม่รวยไม่หล่อไม่อยากจะโทษแม่หรือพ่อหน้าตาไม่ดีแถมยังไม่มีมรดกจะตกจะทอดกูละแสนหนักจีบใครเขาจะรอดพูดกันตรงๆไม่ต้องอวยหน้าตาก็ไม่ได้ดีจะอยู่ในข้างว่าเฮงซวยรายได้ไม่ค่อยจะมีไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยเพราะคนอย่างพี่มันจนเลยไม่ได้ใจคนสวยแต่ไม่เป็นไรช่างแม่งชาตินี้ไม่รวยไม่หล่อก็ไม่เป็นไรช่างแม่งเธอไม่สนใจไม่เป็นไรช่างแม่งชาติหน้าค่อยเอาใหม่ชาตินี้ช่างแม่งชาตินี้ไม่หล่อช่างแม่งไม่เป็นไรชาตินี้ไม่รวยชาติหน้าค่อยเอาใหม่ชาตินี้ชอบเธอแต่เธอไม่สนใจชาตินี้ช่างแม่งชาติหน้าค่อยเอาใหม่
สุดไม้สอยก็ต้องปล่อยมันไปสุดตีนเหยียดแล้วจะให้ทำยังไงควบคุมไม่ได้ทุกอย่างฉันไม่บังอาจทำใจชาตินี้ช่างแม่งชาติหน้าค่อยว่ากันใหม่สงสัยขยันผิดที่สิบปีก็ยังไม่รวยชีวิตแม่งไม่เฮงมีแต่เจ๊งแล้วก็ซวยอยากรวยเป็นเศรษฐีช่วยคนอื่นได้ด้วยแต่ตอนนี้เท่าที่มีแจกได้ก็แค่กล้วยจะไปโรงพยาบาลลองไปทำศัลยกรรมคุณหมอถอนหายใจบ่นทำไมจนยากจังเก็บตังค์ไว้กินข้าวเหอะนี่คือคำแนะนำแล้วก็ไปนอนทำใจชาติหน้าก็ว่ากันใหม่ละกัน
ชาตินี้ไม่หล่อช่างแม่งไม่เป็นไรชาตินี้ไม่รวยชาติหน้าค่อยเอาใหม่ชาตินี้ชอบเธอแต่เธอไม่สนใจชาตินี้ช่างแม่งชาติหน้าค่อยเอาใหม่
ตั้งใจตื่นเช้ามาใส่บาตรผลบุญในชาตินี้ส่งให้ชาติหน้าผมหล่อสาขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้เงินทองไม่มีขาดขอให้ได้ใจเธอสาธุแล้วก็กราบจะชอบคนหล่อพี่ก็ท้อพอประมาณถ้าจะชอบคนรวยพี่จะตั้งใจทำงานถ้าไม่ชอบคนอ้วนพี่ไอเอฟลดอาหารถ้าชอบคนรักจริงพี่เป็นได้ทุกประการ
อยากรอชาตินี้แซงทีคงไม่ทันคงต้องแย่งกันที่เยี่ยวหัวจนตีนซอกฟันนี่ใส่ก็พอจะตีแค่รายได้ยังไม่รันถ้ามึงคงช่วยได้เอาไม่ชนะเลยละกัน
ชาตินี้ไม่หล่อช่างแม่งไม่เป็นไรชาตินี้ไม่รวยชาติหน้าค่อยเอาใหม่ชาตินี้ชอบเธอแต่เธอไม่สนใจชาตินี้ช่างแม่งชาติหน้าค่อยเอาใหม่ชาตินี้ไม่หล่อช่างแม่งไม่เป็นไรชาตินี้ไม่รวยชาติหน้าค่อยเอาใหม่ชาตินี้ชอบเธอแต่เธอไม่สนใจชาตินี้ช่างแม่งชาติหน้าค่อยเอาใหม่
เฮ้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  ชาติหน้าเอาใหม่อะ ก็ฝากเพลงชาติหน้าเอาใหม่ด้วยแล้วกันนะครับวันที่เก้านี้ปล่อยนะครับ
ครับ โอ้พี่ ผมคิดว่าเขาเพิ่งมา
ก็ถ้ายังไม่เคยถ้ายังไม่เคยฟังก็ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะว่าทีมงานเราบางคนก็เพิ่งเคยฟังนะ
ยังไม่ปล่อย โอเคครับ